อุ้ยคุณดังกินแต่ซากอะไรดอก กินแต่ซากก็ได้
กินเร็วๆไปเลยหิวเนาะ
เอาก๋วยเตี๋ยวอีกอันหนึ่ง
ขอแต่เข่ามันเหลือพัก
แบบนี้ก็ได้หรอ จะรีบไปไหน
กินเร็วๆก็ได้ ได้ก็ได้มาพร้อมกันอยู่โอ้เดี๋ยวก็กิน
เอาคือแต่ง
มันต้องไปอีกที่น้องอ๋อทำอะไรนะให้มันรวดเร็ว เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงอ่ะทำอะไรไปไหนต้องรู้จักคล่องแคล่วว่องไวอย่ามาให้ รอคนใหญ่รอมันไม่ดี อิ่มไหมน่ะ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอีกถ้วยหนึ่ง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอีก
แต่ว่าแต่หนูไปกินของหนูทำไมล่ะ
อะไร โอ้แค่พี่เอามาตอนเดียว เข่าพี่พี่เอาแต่เข่าได้พี่ไม่ได้เอากับเข่าน้องออสนะเพราะว่ากับนี่เหลือเข่า พี่หมดเวลากินน่ะ รู้ไหมเป็นเราคนทำนาเราต้องกินเข่าหลายๆแต่คนรุ่นใหม่อ่ะเขาจะกินกับหลายกินเข่าน้อย แต่พี่นี่ถูกสอนมาคือบ้านเราทำนาน้องออสแม่น่ะจะให้กินเข่าหลายๆจะได้มีแรงทำงานแต่กินกับน้อยๆก็เลยเคยตัว
อืม อืม เจ้าของมันเป็นอันนี้เดี๋ยวมันเป็นแป้งเลย
ก็รู้อยู่ตอนเราโตมาเราเรียนเราก็รู้เลยแต่ว่า รู้จักคำว่ามันติดนิสัยมาไหม
อื
พ่อแม่เราเคยพากินแบบนี้
ม
เราเป็นลูกคนแต่ก่อนบ้านไม่ค่อยมีฐานะบ้านไม่รวยอ่ะ พ่อแม่ก็จะตักข้าวให้กินข้าวหลายๆกินกับน้อยๆกินหมูกินอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
อยากกินเยอะพอเลี้ยงลูกหลายคนไข่ฟองนึงนี่ก็แบ่งเป็นสองซีกเด้ห่อข้าวไปโรงเรียนกับพี่คนละครึ่ง
แล้วว่า อื ม
นั่นแหละบางงอนน่ะ กินอะไรให้รู้จักประหยัด ฮะ เพิ่งสอนอยู่นี่น่ะ อ๋อไอไปโอเคหมดหมดแล้ว
กำเมิดบ่ได้นี่ ก็เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกถ้วยหนึ่ง
บอกว่าให้รู้จักประหยัดจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีก ประหยัดแล้วนี้นี่ โอ
ก็กินมัน้อิ่มเด้
คนเราอ่ะมันไม่ต้องกินเยอะขนาดนั้น
อื
กินแค่พออยู่ได้ไม่ต้องถึงขนาดอิ่มจุกขนาดนั้นไม่ต้อง
ม มึงต้องกินมันอิ่ม
อ่ะ เขารีบไปน้องโอ๊ตเดี๋ยวกิน
กระตังเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันคุณจันนางรอแป๊บนึง
โอ้ ให้แต่รอแต่รอบอกกินอิ่มจักทีไปยามไหนก็บอกเคยอิ่ม เกลี้ยงจานตลอดดู